ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะลี่มีความลับจะมาบอกค่ะ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมลี่เที่ยวเก่งขนาดนี้เอาแรงที่ไหนไปออกกำลังกาย จริง ๆ แล้วลี่มีเคล็ดลับค่ะลี่ทานตัวนี้เลย So cordy ค่ะ เป็นอาหารเสริมสมุนไพรมัลติวิตามิน บอกเลยนะคะว่าเขามาในรูปแบบของ gummy ทำให้ทานง่ายมากๆ และอีกอย่างนะคะ เขามีสารสกัดที่สำคัญก็คือถั่งเช่าสีทองถึง เจ็ดร้อย มิลลิกรัม และมีสมุนไพรอีก สิบ ชนิด แล้วตัวถั่งเช่าสีทองเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการออกกำลังกายได้ยังไง จะขออธิบายสั้นๆนะคะ ว่าตัวสารถั่งเช่าสีทองเนี่ยมันมีสารที่เรียกว่า Adenosine Triphosphate นะคะหรือว่า เอ ที พี สารตัวนี้นะคะจะให้พลังงานในเรื่องของกล้ามเนื้อทำให้เรานะคะมีแรงยกเวทในการออกกำลังกาย นอกจากถั่งเช่าสีทองนะคะเขายังมีโพลีแซคคาไรด์ค่ะ ช่วยในเรื่องลดระดับน้ำตาลภายในเลือดและลดคอเลสเตอรอลค่ะ อีกทั้งนะคะเขายังมีสารสกัดนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของผิวพรรณทำให้ผิวเรานะคะ เป็นผิวที่สุขภาพดี บอกเลยนะคะว่าตัวนี้ค่ะ ภายในหนึ่ง gummy นะคะ ช่วยประโยชน์เราได้รอบด้านเลย ใครที่กำลังหาตัวช่วยในเรื่องของสุขภาพต้องตัวนี้เลยค่ะ So cordy สมุนไพรมัลติวิตามิน